สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ก็ช่วยกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยและทีมงานด้วยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าดวงชะตาของคุณประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ และจะต้องบอกโดยภาพรวมก่อนว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวพระศุกร์จะโคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสในเรือนอรินั่นเองนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีตุลไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ ในเดือนพฤษภาคมปี หกห้า นี้ ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ ซึ่งถือว่าปีนี้นะคะ ทั้งปีจะเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้สร้างฐานะสร้างครอบครัวนะคะ มีความมั่นคงทางด้านหลักทรัพย์และการงานเป็นอย่างดีค่ะ แม้ว่าการได้มาของคุณนั้นจะต้องแลกด้วยความเหนื่อยและอุปสรรคต่างๆนานามากมายก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามคุณจะเห็นถึงความสำเร็จในตัวเอง มองย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้คุณจะเป็นปีที่รุ่งเรืองขึ้นมากๆเลยนะ ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลพยายามใช้จังหวะที่มีตรงนี้ ก่อเกิดสิ่งดีๆ ทำให้ตัวเองมีความมั่นคงและมั่งคั่งขึ้นให้ได้ในที่สุดนะคะ ดาวพระเสาร์ค่ะจะเป็นเกษตราธิบดีไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งปี คุณได้รับอิทธิพลจากดาวพระเสาร์อย่างแน่นอน ยาวไปจนถึงปี หกหก เลยนะคะ ส่วนดาวพระอาทิตย์เองนะ ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะ โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดในเรือนปัตตนินะคะ ซึ่งถือว่าชาวลัคนาราศีตุลคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดโชคเกิดลาภจากคนรักคู่รัก ดาวพระอาทิตย์จะเป็นมหาอุดจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี หกห้า นี้นะคะ ก็คือในช่วงครึ่งเดือนแรก จะมีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของคนรัก คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner เกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์ เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารงาน เกี่ยวกับการเจรจา เกี่ยวกับการทำงานเป็นทีมเป็นหุ้นส่วนนั่นเองค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากในเดือนนี้นั่นก็คือว่ามีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้นถึงสองเหตุการณ์ด้วยกันค่ะ ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดสุริยคราสค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ดาวพระราหูอมดาวพระอาทิตย์ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะลุ่มหลงคนบางคนได้ง่ายมากขึ้น ไปหลงเสน่ห์คนนี้มากจนหัวปักหัวปั๊ม อะไรแบบนี้ หรือมีคนบางคนมาหลงคุณมากๆจนไม่ถอนตัวสักที หรืออาจจะเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้ไปข้องเกี่ยวกับอบายมุขก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังให้มากเลยนะ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมค่ะ เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์จันทรคราส ซึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ดาวพระราหูอมดาวพระจันทร์ค่ะ คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินและการงาน เพราะดาวจันทร์เองถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ อาจจะมีความขัดแย้งหรือความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันบางประการเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจาะกันในแต่ละด้านให้ลึกกว่านี้เลยสำหรับชาวตุลนะคะเริ่มที่เรื่อง เอ่อ เริ่มที่เรื่องการเงินค่ะ การเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุลนั้น มีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะค่ะ ดาวพระอังคารยังโคจรได้ตำแหน่งที่ดีอยู่ นั่นก็คือตำแหน่งอุจจาภิมุขนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นดาวของความกล้า เป็นดาวของความแข็ง เป็นดาวของความขยัน ถ้าชาวตุลมีความขยัน มีความทุ่มเท คุณก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดลาภผลทางการเงินที่ดีได้อย่างแน่นอนค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุล โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี หกห้า แต่หลังจากนั้นนะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ ก็จะมีการโคจรยกย้ายราศีเข้าสู่เรือนมรณะนะคะ ส่วนดาวพระอังคารจากที่ได้ตำแหน่งดีนะคะ ก็จะโคจรเข้าสู่เรือนอริในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เพราะฉะนั้นต้องเตือนชาวลัคนาราศีตุลอย่างนี้ค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกมีเกณฑ์ที่คุณจะก่อเกิดลาภผลทางการเงินที่ดี งานใดที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์การสื่อสารนะคะ งานใดที่เกี่ยวข้องกับการบริการการซื้อมาขายไป เกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ของกินน้ำประมาณนี้นะคะ จะมีมุมที่ดีเกิดเงินเกิดทอง สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวคุณได้ แต่พอครึ่งเดือนหลัง รายจ่ายค่อนข้างเยอะและจุกจิกมากขึ้นค่ะ อาจจะมีรายจ่ายที่คุณไม่ได้คิด ไม่ได้วางแผน ไม่ได้วางแผนมาก่อน อาจจะมีการจ่ายไปกับลูกน้องบริวาร จ่ายไปกับผู้ใหญ่ในบ้าน จ่ายไปกับคนรักคู่รักหรือบางคนอาจจะก่อเกิดหนี้สินที่มันเกินตัวก็เป็นไปได้นะ เพราะดาวพระพุธโคจรมาเจอกันกับดาวพระราหูสองดาวนี้นะคะ ถือว่าเป็นดาวคู่อริ คู่ศัตรูต่อกันนั่นเองค่ะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาทางการเงิน ต้องระมัดระวังเอกสารทางการเงินให้ดีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ มาพิจารณากันที่ด้านการงานกันบ้างนะคะ ดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวเจ้าเรือนพันธุอย่างที่สมัยได้อธิบายไปว่า ดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและอุดมเกณฑ์ ไม่พอเท่านั้น ดาวพระเสาร์ยังทำมุมเล็งไปยังเรือนกัมมะ เรือนการงานของคุณด้วย การที่มีดาวพระเสาร์เล็งไปยังเรือนการงาน งานของคุณค่อนข้างหนักค่ะ งานของคุณค่อนข้างเหนื่อยค่ะ แต่มันเป็นการเหนื่อยแล้วได้ยกระดับชีวิตของตัวคุณเอง มันคุ้มค่าที่จะเหนื่อย เหนื่อยแล้วได้เงิน หนักแล้วได้เงิน ต้องแบกรับภาระหลายอย่างนะคะ มีปัญหา มีเรื่องเครียด มีเรื่องที่คุณจะต้องแก้ แต่มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองตามมาค่ะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ ดาวพระราหูค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณ โคจรเข้าเรือนปัตตนินะคะ จังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลได้ทำงานร่วมกันกับคนรักคู่รักมากยิ่งขึ้น หรือจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและคนรักของคุณได้ปรึกษาหารือกันในเรื่องของการงาน คุยกันมากขึ้น วางแผนอนาคตร่วมกันต่างๆนานา และเป็นช่วงเวลาที่มีคนอยากร่วมงานกับคุณ คุณจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการงานมากขึ้น ส่วนดาวพระพฤหัสนะคะ ได้โคจรไปอยู่ในเรือนอริร่วมกันกับดาวพระศุกร์และดาวพระเกตอย่าไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย อย่าไปทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรม อย่าไปเข้าใกล้อบายมุข อย่าพยายามเดินทางไปในที่เปลี่ยวคนเดียว ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยที่จะเกิดขึ้นตามมาด้วยนะคะ สมัยขอบอกชาวลัคนาราศีตุลอย่างนี้ค่ะว่า ดาวพระราหูที่ได้ตำแหน่งเล็งลัคนาของคุณอยู่แม้จะเป็นเทวีโชค แต่ถ้าเกิดชาวตุลโลภมากจนเกินไปก็จะมีเกณฑ์เกิดโทษต่อตัวคุณได้เช่นเดียวกันค่ะต่อมานะคะ ขอพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ดาวพระราหูโคจรเข้าเรือนปัตตนิเป็นเทวีโชคในครั้งนี้ คนโสดมีเสน่ห์มากๆเลยนะ มีเสน่ห์ล้นเหลือจนทำให้ผู้คนรอบข้างตัวคุณอยากจะเข้ามารู้จัก อยากจะเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีคู่ มีคนรักอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจค่ะ และบางคู่อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ซึ่งบางคนนะคะชอบขุดเอาเรื่องเก่าๆมาทะเลาะ บางคู่ก็งอนกันง่าย น้อยใจกันง่าย มีเรื่องจุกจิกนิดนึงก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต เพราะดาวพระราหูเล็งลัคนานั่นเองนะคะ อาจจะก่อเกิดปัญหาบางอย่างให้กับชาวตุลได้เช่นเดียวกันค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นก็คือเรื่องของคำพูดคำจา ไม่ว่าจะเป็นการพูดกับคนรักคู่รักหรือพูดในด้านการงาน พูดเจรจาในด้านการเงินจะไปต่อรองจะไปคุยกับใคร ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ หลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวพระอาทิตย์เข้าเรือนมรณะแล้วต้องดูแลชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งของตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ